สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาทำป้ายไฟหลอดนีออนกันครับ หลอดนีออนก็คือหลอดที่ บรรจุก๊าซนีออน ไว้ข้างในนะครับ ก็เป็นหลอดไส้ แล้วมันไอตัวหลอดเนี่ยมันเขาเหมือนเขาเป่าแก้วออกมาเป็นหลอดแล้วสามารถดัดเป็นตัวหนังสือได้เลย นะแล้วก็อาจจะมีฉาบสารเรืองแสง อยากให้เป็นสีอะไรก็ฉาบสาร สีนั้นณตัวหนังสือนั้นๆ ส่วน ส่วนที่ที่จะไม่ให้โชว์ก็จะจะจะเคลือบสีดำไว้ นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นเราก็ต้องมาทำตัวหนังสือให้เป็นเหมือนหลอด แล้วก็ตรงที่จะเปิดไฟเป็นตัวอักษรก็ก็ทำให้มันโกลให้มันสว่าง คล้ายๆแสงจากหลอดไฟขึ้นมา ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ก็เริ่มตั้งแต่ ดับเปิดแล้วก็ติดตลอดก็มี มีรัศมี แสงอาจจะไม่สม่ำเสมอ อ่อนบ้างแก่บ้าง โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากไปเปิด New Composition Full เอช ดี ที วี หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สามสิบ เฟรม per sec ระยะเวลา ห้า วินาที คลิกขวาเปิด New Solid Layer ให้ใช้ให้เป็น Background แล้วก็ดึง Background ที่เป็น พื้นผนัง เป็นผนังอิฐนะครับ เข้ามาไว้ข้างบน สเกลเขาให้มันเหมาะสม แล้วทำให้เป็น ให้มืดเหมือนเป็นเวลากลางคืน ก็ต้องใช้ Effect Curve เข้ามาช่วย ดับเบิลคลิกใส่ไป ดึง อาร์ จี บี ของเขามา ก็จะเป็นมืด แล้วเพิ่มด้วย Effect Tint ใส่เข้าไป เปลี่ยนสีขาวเป็นสีเทาแก่ๆ ก็จะได้มืดเหมือนกลางคืน แล้วก็ไปทำวงกลมล้อมรอบเป็น vignette นะฮะ ขอบขอบเป็นสีดำ ด้วยการคลิกขวาเปิด New Solid Layer เปลี่ยนชื่อเป็น Vignette ไปที่ Ellipse Tool Double Click ใส่เข้าไป มาเปลี่ยนตรง โหมดเป็น Subtract กด F เพื่อไปเซตค่า Feather ของเขาไม่ให้มันขอบมันคมเกินไปก็เซตสักสี่ห้าร้อยใส่เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ได้ไฮไลท์เฉพาะตรงกลางขอบขอบที่ไม่จำเป็นก็ให้มันมืดสมกับเป็นเวลากลางคืน จากนั้นเราก็เลือกสาม layer คลิกขวาทำ Pre-compose ตั้งชื่อเป็น wall background คลิกโอเค แล้วเราก็พิมพ์ตัวหนังสือที่จะเขียนป้ายเข้าไปครับ จะพิมพ์จะใช้ตัวอะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ตัวนี้ผมเลือกฟอนต์ไม่เป็นไร Ctrl D เพิ่มมาอีกประโยคหนึ่ง ดึงลงมาไว้ข้างล่าง เปลี่ยนตัวนี้ใช้ฟอนต์ Swiss Swiss โอเค ตัวนี้เป็นตัวไม่ต้องเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ แล้วก็มาที่ตรงนี้ Beach ไปที่ Welcome เซตสีให้มันเป็นสีแดง เพิ่ม Effect Transform เพื่อเอียงตัวหนังสือเขา Transform Double Click ใส่เข้าไป เอียงตัวหนังสือสักลบสิบองศา โอเค แล้วก็ Copy Effect Transform นี้มาใส่กับทางนี้ด้วย Control คลิกที่ Transform บน Effect Panel เนี่ยนะฮะ กด Control C แล้วมาคลิก Layer the beach to the beach แล้วก็ Control V ก็จะได้ ทีนี้ก็มาจัด Alignment ให้เข้ากลางสวยๆงาม Set Scale ตรงนี้ก็น่าจะลดลง น่าจะประมาณนี้ ตรงนี้สเกล เอาเป็นไม่เท่ากัน ตรงนี้ลด ลงนิดสักร้อย สักร้อย ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องลด ลงมาให้ เหมาะสมกัน โอเค เอาละเรียบร้อย ทีนี้เราก็ใส่วงกลมล้อมรอบเขาเสียหน่อย ไม่ต้องคลิกที่ layer ใด คลิก Ellipse Tool ลากวงกลมกด Shift เพื่อเป็น ครอบ ตัวหนังสือเอาไว้ให้เหมาะสม ปึ๊บ ก็จะได้เลย ประมาณนี้ นะครับ สีเสือได้เลย นะครับ สีเราก็มาเซตอยู่ที่ stroke ให้เป็นสีเดียวกับตัวนี้ แล้วก็ขนาดก็สัก สิบ พิกเซล ซึ่งก็ได้เรียบร้อย จากนั้นเราเลือก สาม layer นี้ สเกลก็เหมาะสมแล้ว คลิกขวาทำ Pre-compose ให้ชื่อเป็น Title คลิกโอเค ทีนี้เราจะทำตัวหนังสือ ป้ายตัวนี้ตอนที่ยัง ไม่เปิดไฟ เราก็ Copy Control D เก็บไว้ก่อนตัวบนปิดตาแล้วมาทำตัวล่าง จะทำให้ไม่มีสีตอนกลางคืน ก็ต้อง ไป เพิ่มเอฟเฟกต์ Fill ใส่ fill เข้าไปเปลี่ยนเป็นสีเกือบเกือบดำ สีเทาเข้ม โอเคเราได้แล้ว คลิกขวาที่ Layer Layer Style Bevel Emboss ครับ ก็ทีนี้ก็เป็นหลอดเลย มาปรับแค่แสงนิดหน่อย ไปที่ Layer Bevel Emboss ก็มาเซตสีขาวนี้ให้มัน ออกเทาๆหน่อย อ่า โอเค ไม่ให้มันขาว สีเทา แล้วก็ปรับอะไร Highlight Opacity สักเล็กน้อยนะครับ น่าจะประมาณนี้ ลองดูด้วย จากนั้นเราก็คลิกขวาใส่เงาให้เขาหน่อย Layer Style Drop Shadow ปุ๊บ ก็ได้เลย เรียบร้อยได้ป้ายไฟตอนที่ยังไม่ได้เปิด เปลี่ยนชื่อเขาหน่อยก็ได้ เป็น off โอเค ทีนี้ไปทำป้ายตอนไฟเปิดกัน ก่อนอื่น Control D เก็บไว้หนึ่งตัวก่อน มาที่ตัวปิดตาตัวบนมาที่ตัวล่าง มาทำเป็นรัศมีของไฟของหลอดไฟก่อน ใช้ Fast Blur ใช้ Fast Blur ใส่เข้าไป แล้วก็เพิ่มค่าให้เข้าไปสักร้อยห้าหกสิบอะไรก็ว่าไป นี่เขาก็จะเป็นรัศมีหลอดของไฟละนะครับ แค่นั้นยังไม่พอเราก็ต้องไปเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้คลิกขวา Layer Style ใส่แสงข้างในครับ ให้เขาแสงในหลอด Inner Glow ไปเซตค่าที่ Inner Glow แทนที่จะให้เป็นตรงซอสที่จะให้เป็นขอบขอบก็ไปให้เป็น Center นะฮะ ให้เป็น Center ก็ได้แสงตรง Center มาส่วนหนึ่งแล้ว ยังไม่พอไปเพิ่ม Glow ให้เขาอีก G L O W Glow ดับเบิลคลิกใส่ไป ค่า glow ก็โอเคเลย จากนั้นก็มาทำหลอดไฟตอนเปิดก็ Control D แล้วก็ไปลบ glow ออกก่อน Delete ปุ๊บ จากนั้นก็คลิกขวา Layer Style Bevel Emboss นะครับ เปิดดู Set Layer แล้วไป Bevel Emboss มาเซตค่า Highlight Opacity กับ Shadow Opacity Highlight Highlight เซตตรงนี้เป็นศูนย์ไปเลยนะครับ มันจะได้ดูเสมือนจริง ตรงนี้ก็ลองลด ลด Shadow ลงดูเพื่อความเหมาะสมสัก ยี่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไป นี่ เดะเลย แล้วไปที่ Inner Glow ที่ติดค้างมา ตรงนี้มาเซตค่า opacity ลด opacity ลงสักหน่อยก็ได้นะครับ ลองดูความสว่างตรงกลางเนี่ย เพื่อที่จะให้มันมีสีใกล้เคียงกัน ประมาณนี้ ใกล้เคียงมันจะได้ไม่ไม่ขาวใสเกินนะครับ โอเคก็น่าจะเรียบร้อยลองดูฟุบทีนี้มาทำรัศมีอีก แค่นี้ยังไม่พอแค่ fast แค่ fast blur ของตัวนี้ไม่พอ เพิ่มอีก ก็คลิกขวา new solid layer ให้ชื่อว่าเป็น light ดึงมาไว้เหนือ background แล้วก็ไปที่ Effect เรียก gradient ออกมา ใช้ Four Color Gradient มาทำเป็นรัศมี ก็ก่อนอื่นก็มาเซตค่าสี เราจะทำรัศมีของตัวนี้ก็ใช้สีนี้ รัศมีของตัวนี้ก็ใช้สีนี้ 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 แล้วก็มามาจัดมาเซตค่าโหมดก่อน จะได้ดูง่ายขึ้นไปเซตโหมดเป็น Vivid Light Vivid Light ตัวนี้ center ของแสงสีฟ้าเอาไปไว้ตรงกลางสีฟ้า ตรงนี้ center ของสีส้มๆแดงๆมาไว้แถวๆส้มๆแดงๆส้มๆแดงๆลองจัดดูตามความเหมาะสมนะครับ ก็เรียบร้อย ทีนี้ก็จะกำจำกัดวงรัศมีเขาหน่อยก็ต้องคลิก แล้วก็ไป Ellipse Tool เดี๋ยวก่อนไป Ellipse Tool ผมขอเซตตรงนี้สักนิดหนึ่ง ตรงแสงสีฟ้า ดึงลงมานี่อีกหน่อย โอเค แล้วก็ไปที่ Ellipse Tool แล้ว ก็ Mark จำกัดรัศมีเขาหน่อย กด Shift ครับ Mark เราก็จะได้ Mark แล้วก็กด F ใส่ค่า Feather เข้าไปสัก สองสามร้อย เพื่อให้มัน ไม่บาดตาไม่คมเกินไป นี่เราก็เท่ากับว่าเราก็ กำจัดรัศมีจำกัดรัศมีเขา ให้เหมาะสม ก็เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อย ลองปรับค่าอะไรตามความเหมาะสมดูได้ อย่างเช่น Mark โอเคแล้ว ก็น่าจะเรียบร้อย ทีนี้ก็มาเซตค่าให้ไฟเปิดปิด มาเลือกสาม layer เปิดที่ไฟเปิดเนี่ยนะฮะ แล้วก็กับ ตัว light กับรัศพร้อมกับรัศมี offset เข้ามานิดหน่อย เราก็ แล้วเราก็เริ่มถึงเราก็จะเห็นตอนที่ยังไฟยังไม่เปิด นะครับ ไฟยังไม่เปิด จากนั้นก็ double click เข้าไปที่ composition title แล้วมา set effect หน่อย มาสักแถวแถว สี่ ห้า เฟรม เฟรมที่ สี่ เฟรมที่ ห้า เลือกทั้งสาม layer กด T มาเซตค่า opacity คลิก stopwatch กด page down สัก สาม สี่ สาม ครั้ง สี่ ครั้ง สาม ครั้งพอ เซตให้ opacity เป็น ศูนย์ page down อีก สาม ครั้ง opacity เป็น ร้อย กด page down อีก สาม ครั้ง เป็น ศูนย์ page down อีก สาม ครั้ง เป็น ร้อย โอเค เราก็จะได้ไฟ ช่วงที่กำลังเปิดมันมีกระพริบนิดหน่อยก่อนที่จะเปิด กลับมาที่ Main Com ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ทีนี้ ช่วงเปิดเนี่ยเราได้แล้ว ช่วงเปิดปุ๊บมันก็มีกระพริบนิดหน่อยแล้วก็ยาว แต่ทีนี้เราอยากให้แสงมัน ถ้าจะให้เหมือนจริงแล้วแสงเนี่ยมันเนี่ยจะจะไม่มีทางสม่ำเสมอแบบนี้ มันจะมีนิดๆหน่อยๆช่วงการแตกตัวของก๊าซ ดังนั้นเราก็ไปใส่ wiggle ให้เขา กด T กด alternate คลิก stopwatch แล้วก็พิมพ์คำว่า wiggle วงเล็บเปิดปิดแทรกเข้าไปเซตไว้ หกสิบ ครั้งต่อวินาที คอมมา สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ copy ไว้ Control C ไปที่ตัวนี้กด T alternate คลิก stopwatch กด Control V ไปที่ตัวนี้กด T กด alternate คลิก stopwatch กด Control V ก็เรียบร้อย ผลที่ได้ก็ก็จะเป็นเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าแสงมันก็อาจจะมี มีนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้เป็น เพื่อให้มันออร์แกนิกเหมือนธรรมชาติมากขึ้น ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับบางทีสังเกตด้วยตาเปล่าก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ช่วงช่วงที่เปิดแล้วจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าได้ใส่เอฟเฟกต์เสียงเข้าไปด้วยเสียงก๊าซมันแตกตัวก็จะยิ่งสมจริงเข้าไป นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับ Neon Light Effect ก็พอได้เป็นไอเดีย แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ